ยำมะระร้านส้มตำยำเจ๊เล็กครับ
นาที่ยืนคุยกับลูกเมื่อกี้นะได้แต่เดี๋ยวแป๊บแม่ทำคุณโอเล่ก่อน เดี๋ยวคุณโอเล่รอนานลูกเข้าใจไหม พอไม่ทำจริงๆอะบินยาวงานเข้า เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
น้ำกระเด็นเข้าตานิดหนึ่งก็ไม่ได้นะเซ น้ำแค่นั้นพอคุณโจไหมอ่ะ
พอ
อือฮึ ไม่ใช่อะไรเยอะ น้อยหน่า
สามครกนะฮะ
อือหือ
เรามาดูกันนะครับสามครกครับ ส้มตำน้อยหนาสามครก
จ้า จ้า ค่ะพี่ ตายโลก นี่เผ็ดน้อย จ๋า ไม่นานค่ะ อันนี้เดี๋ยวพอแม่เอาให้ลูกมีประกอบด้วยนะลูกนะ แม่แต่เงินก็ไม่มี หนาลูกเราคิดเงิน เอาบินไปคิดเงินลูกเดี๋ยวแม่ทำแมงดาอีกครึ่งตัวเสร็จเลย แม่เห็นแม่กรรไกรสีส้มแม่ไว้ไหนนะถ้าลูกเจอบอกแม่ด้วยนะ หรือเอาไปใช้
วันนี้โนโจ มาแบบแล้ว
เอาลูกดูแลนะ ได้
โอ้พี่เล็กหล่อขึ้นจริงแล้วโอ้ดาราจับเลยยังพอ
อืม อ่าแม่เห็นของคุณอาแล้วคุณอาเผ็ดประมาณไหนลูก คุณอาใส่ถุงใส่ถ้วยคะ
ใส่เสื้อตัวนี้สวย นะ ไม่อ้วนสวย
คือกัน สักครู่นะคะ
สามครกนะมีไข่แมงดาด้วยนะสองนะครับ
หนึ่งตัว300
เฮ้ยมืดมานะเว้ยกูซื้อเหล้าคอยนะ มึงด้วย
น่ะพี่เสื้อขาวมาหรือยังในแมงดา130อ่ะ แม่ทำแล้วนะลูกรับทราบแล้วโอ้สะดุดเลย มีบินเนี่ยต้องทำเวลาคุณโจ
ครับ <coughs>
อันนี้นะคะของคุณโอเล่ที่ว่าใส่ถาดทานไปคุณโจ ในแมงดาอีกครึ่งตัวหลังนะคะคุณโจ
ครับ
ทานไปแล้วครึ่งตัวแรก มีครึ่งตัวหลัง นาคุณโอเล่ลูก รักแม่ลูก ซ้อนให้คุณโอเล่ใบหนึ่ง ต้องอุด อันนี้คุณชมแมลงวัน
อืม
ดูแลเรียบร้อยนะนะจ๊ะ
<coughs>
ไปอ่าวน้อยคนนึงไปสนามหลวงรามคนนึงเดี๋ยวก็มาไม่รู้แวะ เอาแวะไหนก่อน มาจาก ไปมาแล้ว เขาแล้วนะ อันนี้ของพี่130นะที่เสื้อขาวของน้อยหนา คุณอาใส่ถุง
หนึ่งหอย
ก็แกเอาออกแกเทน้ำแข็งแล้วแกเอาออกไงฉันเลยล้างเอาไว้แล้วก็ใส่ตะกร้า
สองหอย
ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ก็เดิน ว่าวันที่ตอนนี้
หอยอ้วนมาก
เราเป็นบางแม่เลยนะ
นาอันนี้คุณอายำสามหอย
เราขายของ เสร็จปุ๊บที่เราก็ไปลวกเส้นที่บ้านแม่แจ๊คเราบ่อยใช่ไหม
เหลือส้มตำปูปลาร้านิดเดียว
ยาปูม้าปลาร้ากุ้งสด
ปูม้าปลาร้ากุ้งสด
แต่เยอะไอ้นานไหม
จ๋า ไม่เกิน20 นาทีจ้า15 นาทีก็น่าจะได้แล้วค่ะ
มีเมนูหน้าร้านเลยนะคะพี่ เดี๋ยวป้านะ
ได้จ้ะเผ็ดประมาณไหนจ๊ะ
กลาง
ได้จ้ะ น่าคุณอาเสร็จเรียบร้อยคุณอาเสื้อขาวซ้ายมือลูก สามหอย100ตำปูปลาร้าปลาร้านิดเดียว35 บาท135ค่ะ หอยแครง กุ้งสด เผ็ดพอดี นะเคลียร์ให้แม่ในถ้วยถุงนะลูกอ๋อถ้วยแม่เห็นละลืมไป ดูตุ๊กแกตุ๊กแกบอกว่าไม่เอาแค่5-6 โลตุ๊กแกนี่ไม่ธรรมดา จ้า น้อยนาดูแลพี่70 บาทกุ้งอยู่ข้างล่างนะลูกนะได้จ้ะ
ใส่มะม่วงหนู ตำมะม่วงใส่ปูปลาร้ากุ้งสด
จ้ะ
จ้ะ ชื่อบุ
สามครกนะครับ ตอนนี้
จ้ะ
ยำกันยาวๆเลยนะครับ เป็น2-3 ชั่วโมงแล้วนะสำหรับร้านเจ๊เล็กนะฮะ ยาวมาก
พี่เจนพี่เจนใส่ถุงใส่ถ้วยจ้ะพี่ ได้จ้ะแป๊บเดียวนะคะพี่เจน
เฮ้ยแม่ปวดขารั่ว เมื่อกี้แม่บีบอ่ะข้างล่างก็ออกข้างบนก็ออก
จริงเหรอ รุนแรงรุนแรง แม่เขาแรงเยอะ
ไม่ แตกมาหรือเปล่า
<laughs>
จ้าสวัสดีลูก
จ้า โอ้ยอย่างนี้น่ากินมาก น่ากินมากเลย
ลูกดูแลพี่นะ
อือหือยั่วน้ำลาย
อันนี้แมงดา130พี่ใส่ได้ทั้งข้าวโพดมะม่วงไหมคะจ้า ลุงโจเข้าไม่ถึงหรอ
ถึงเนี่ยโอ้โหผมดูแล้วมันน่ากินมาก
จ้า ไม่ได้ทำค่ะ หนูจะบอกลูกค้าทุกท่านว่าให้ทำการขอบคุณโควิด <laughs> ไม่งั้นคิวบาท พี่ขาไอแบบตัวละ120อ่ะมันไม่มีหรอกนะวันนี้มันตัวละ70 บาท80 บาทจะไม่ขายของแพง สองตัวคิดไป140นะ เราค้าขายเราเอาลูกค้า เงินก็เอา <laughs> นะแต่เราอย่าไปขายให้ลูกค้าเข็ด เราค้าขายเป้าคุณภาพบางทีเนี่ยตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละตัวเท่านี้ แต่ว่าไข่เขาแน่นมากเราก็ค่อยขายแพง เพราะว่าทุนมันมาแพง คุณโจ
อืม
เห็นไหมมันพอประมาณนะคุณโจเนี่ย
ใช่
มัน
เท่าไหร่นะเนี่ย
ไหนสองตัว140 บาท
อ๋อสองตัว140ก็น่ากินอ่ะ
คือเราอะนะเราอย่า ไปทำลูกค้าที่ว่า ตามคลิปมาแล้วเป็นเหยื่อ
อ๋อครับ
ทางโลกโซเชียลไม่ได้
เราต้องเสมอต้นเสมอปลายในราคา
คุณบอยสั่งอะไรไปนะลูก อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ดูให้หนังก็จบไปก่อนสิลูก เนี่ยน่าทาน อยากกลัวไปกระเด็นเลอะคุณโจ ก็เลยมาเลอะหนูหน้าคุกไหม
ครับ อืมน่ากินมากนะฮะ
ให้คิดถึงกันนะข้าวของเงินเป็นร้อยนี่มีค่าจะตาย
ใช่ครับ
จริงนะคนเราอ่ะ
สองตัวเน้นๆเลยฮะ140 บาท
แล้วสุดท้ายแล้ว <laughs> แม่ง
เอาหมดแล้วเหรอวันนี้
หมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วด้วยนะครับสำหรับหมึกไข่นะจำนวนจำกัดนะฮะ
จ้ะ
เนื่องจากว่าเรือเราออก รีบเข้าฝั่งนะวันนี้นะ <laughs> หมึก
<laughs> ลูกฟังพี่เจนให้แม่ไหมเมื่อกี้แม่ลืมพี่เจนใส่ถ้วยได้ถุงมาลูก จ้า ของพี่เสร็จแล้ว140 กรัม130 270จ้ะ พี่ขาขอบพระคุณนะคะ จ้ะ พี่เจนเสร็จแล้วเห็นไหม70 บาทคุณโจ
นี่70เนาะ ยำปูม้า
เดี๋ยวหนูให้ลูกสาวเอาใจพี่เจนหนูรบกวนหาน้อยหนานิดนึงมาด้านนี้พี่เจนจ๋า ด้านนี้ ข้าวเผ็ดน้อย
อือ นางลมพริกเผาเผ็ดน้อย
ใส่ถ้วยด้วยคุณโจ
ช่วยด้วย
แต่ว่าเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยสีมันจะไม่แดงเนาะ
จ้ะ สวัสดีค่ะ จ้า สักครู่นะคะ จ้า ใช่มีเฉพาะวันนี้นี่แหละที่ไม่ได้ลูก เผ็ดน้อยก็ได้สีนี้แหละค่ะคุณโจ
อือฮึ
100 บาท แล้วก็โรยหอมเจียว น่าดูแลลูกค้าลูกไม่เห็นลูกค้าจ่ายตังค์แล้วนะ ลูกเอาหอมเจียวโรยให้ลูกค้าสิลูก คุณบุ๋มอยู่ไหนคะ จ้าแล้วก็นะคะพอปูปลาร้ากุ้งสดหอยแครงเจ๊เล็กก็ลดกุ้งไปติดแล้วก็เอาหอยแครงเสริม จ้ะเราเอาให้ลูกค้าน่ะ ทานได้หลากหลาย แล้วก็ไม่ต้องไปทำพิเศษเพราะบางทีเราทานไม่หมดถูกไหมลูก70นี่ใครอย่าว่าถูกราคาพอได้กำลังอยู่กับสำหรับของทะเล แต่เป็นร้อยรู้สึกแพงนะ แต่ถ้า 50 60ไม่คุ้มอีกนะลูกนะ แบ่งกัน พี่เฟียสเดี๋ยวหนูแอบมองเลย พี่เฟียสเผ็ดพอดี เดี๋ยวจะต่อแล้ว พี่เฟียสใส่ถ้วยหรือถุงคะ ได้จ้ะ คุณโจระวังเลอะนะ
เราไปเห็นเหมือนในเฟซเลยที่ลงอะไรลงไปงานเขาอะทำไมหน้า
อะไรอ่ะ
ที่เห็นลงอะ ที่ภาพสวยๆอะ
โอ้ย
อันนี้ไม่เห็นเหมือนในภาพนั้นเลยนะ อืม
ใส่ถ้วยเหรอลูก แล้วลูกลองไปทานดูดิเจ๊เล็กไม่ได้ว่าใส่เอาใจเฉพาะโคกลูกนะ
โอ้โหสีน่ากินสีน่ากินสีน่ากิน
แต่เจ๊เล็กขายลูกค้าทุกท่านอ่ะเจ๊เล็กมักเข้ากัน ลูกรู้ไหมถ้าเด็กเล็กเฉพาะว่าน่าจะไม่เกินป.6 อะไรเงี้ยสองอย่างเนี้ยเจ๊เล็กเอา60เองนะ
อ๋อครับ
ถ้าอย่างเดียวอ่ะเจ๊เล็กคิด50 บาทเจ๊เล็กขายของ ช่วยคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะ จ้า ค่ะ70สิลูกจ๋า แสดงว่าแม่คุยกับพี่ไปตั้งเยอะลูกไม่ได้ฟังเลย ขอบคุณค่ะแบบนี้แอบให้เบอร์โทรหนุ่มๆได้ลูกไม่ได้สนใจเลย
<laughs> โอ้นี่ครับ
พี่เฟียสค่ะถ้าพี่เฟียสทานแถวนี้หนูจะใส่ถาดให้พี่เฟียสสวยๆถ้าพี่ได้ไหมคะ
ยำสามหอย แล้วกระถางมาคืนด้วย
ถ้าพี่เฟียสไปทานไกลหนูจะใส่ถ้วยให้ อ่านอุ้ยอ๋อรู้แล้ว คุณโจว่าแล้ว
รั่ว รั่วใช่ไหม
ภาพเด็ด น้ำปลาแตก รู้แล้วนะที่นาเห็นน้ำปลาถูกต้อง
<laughs> น้ำปลาแตก น้ำปลาแตก
เพราะเมื่อเช้าแม่พูดกับช้าง ขึ้นหน้าผากเลย นะถาดแดงแม่ใบลูก
พรุ่งนี้ไม่อยู่แล้วไปฟังพรุ่งนี้
ไปด้วย
ไปจันทร์ไปขึ้นด้านนู้นเลย มันเป็นเส้นในอะนะ มันละเอียด อยู่บนไว้วัดเก้า ตอนบนอยู่บนไว้วัดเก้า วัดเก้า
ไอหอยนี่มันต้องมาตัดเนาะ
ตัดดิ เอาถ้าเราอยากได้ใจลูกค้าเรามีปัญญาตัดก็ตัดเนี่ย ไม่ใช่ขายของไปใส่ลูกค้าส่งเดชอะ
ตัดอะไรฮะ
ขนหอย
<laughs> เออเฮ้ยน่ากินมาก นี่ใส่ถาดให้ด้วย
จ้า
กรุณาเอาถาดมาคืนด้วยนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ไม่ได้เป็นที่ระลึกนะครับลูกค้านะ
<laughs> ที่ละคือ
ทำไมไม่ทำการตูแดงแบบไม่ให้ติมมัน
ไม่หรอ
เวลาใครใต้ตูแดงก็เอามาแลก
ไม่หรอก คุณลุงหนูเป็นคนเอาหัวใจออกมาคุยเลยค่ะ นะคะ
กี่หอยนี่
สองค่ะคุณลุงเอ้ยสองหอยอันนี้อันนู้นก็สักหอยเป็นสามมาลุงนี่ก็
สองหอย สามหอยนะฮะ ขอบคุณป้าให้บอกผมอ่ะ <laughs> นี่ครับอุ้ยสีสันเนี่ย
สามหอย100 บาทค่ะคุณโจ
ยั่วๆเลยนะยั่วๆจ้า
จากน้อยนาดูแลพี่เฟียสสิลูก
สีสันสุดยอด
แล้วลูกเอาหอมเจียวโรยให้พี่เฟียส
กุ้งสุก
ไม่ล่ะ
ม้าสุก
ใส่ปลาร้าด้วยค่ะอ๋อ ได้ลูกน่ะฟินละทาน เป็นเราไปทานที่ไหนไกลๆอะ แม่ค้าเขาไว้ใจให้ถาดเราไปเราก็ดีใจ <laughs> ไม่หรอกลูกค้าเชื่อเถอะ ปลาร้าด้วยนะลูกนะ
กุ้งด้วยเนี่ย
จ้าแต่หมายความว่าทีแรกลูกค้าจะไม่ทานล้า ทีนี้ลูกค้าสั่งล้าใส่ถ้วย ลูกเอาข้าวโพดอย่างเดียวไม่เอามะม่วงใช่ไหมจ๊ะจ้ะ ดูแลพี่ลูก100 บาทจ้ะ
เกาเหลา
คุณโจ ยำข้าวโพดกุ้งสุกปูม้าค่ะ100 บาท
ครับ100 บาทเท่านั้น
ไปลูก
เรียบร้อยนะฮะขอบคุณที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาอุดหนุนเจ๊เล็กด้วยนะครับ สะพานสรามวิถีประจวบคีรีขันธ์นะสวัสดีครับ